คุณผู้ชมครับในเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ระหว่างสโมสร Muangthong United กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นการทดลองอะไรบางสิ่งบางอย่างของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าในเกมนี้นะครับโค้ชมาริโอเองไม่ได้ใช้วิลเลียนพ็อปแล้วก็พิชาอุทาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลองทีมลองแท็กติก และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในไทยลีกเดี๋ยวอีกสักสอง week นะฮะก็จะโคจรมาเจอทรูแบงคอกยูไนเต็ดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องเผยแท็กติกเผยทุกอย่างให้กันและกันได้ทราบนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วในการออกสตาร์ท สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรเมืองทองในครึ่งแรกก็เลยเป็นน้องๆดาวรุ่ง ผลผลิตอะคาเดมี่ลงสนามซะเยอะเลยละครับ ถ้าพูดถึงอะคาเดมี่ของเมืองทองที่ลงสนามก็โสพลวิทย์รักญาตินะฮะ ทรงวุฒิไข้ควร วงศกรชัยกุลเทวิน ปรเมศอาจวิไลธีรพัฒน์เลาหะบุตร อาจจะรวมถึงเจ้าบอสปิยณัฐท่อสนิทด้วยนะครับ น้องชายของแบงค์โปรเชตท่อสนิท และหนึ่งในนั้นนะครับก็คือเจ้าไนท์ ศรายุทธอยู่สืบเชื้อนะฮะ ซึ่งกลับมาจากสัญญายืมตัวจากชัยนาทนะครับ แล้วก็สามารถทำประตูได้ในเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ไนท์ได้มีโอกาสออกสตาร์ทกับทีมเมืองทองชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการ หลังก่อนหน้านี้ก็เคยมีเกมอุ่นเครื่องมาบ้างนะฮะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เปิดให้แฟนคลับเข้ามาชมกันแบบหนาแน่น แล้วก็คาดว่าเจ้าตัวน่าจะมีชื่อในการออกสตาร์ทกับเมืองทองในซีซั่นนี้อีกด้วยล่ะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับไนท์ ศรายุทธอยู่สืบเชื้อกันสักนิดหนึ่งนะครับ ประตูที่ยิงได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ประตูที่ยิงสวยงามนะฮะ แต่มันเกิดจากแท็กติก นี่คือลูกที่โค้ชมาริโอฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับ ในเรื่องของการ press แดนบน เพื่อฉกชิงความได้เปรียบและเอาบอลกลับมาเล่นให้เร็วที่สุด มันมาจากการฝึกซ้อมล้วนๆเลยล่ะครับ แล้วก็มาจากความขยันของน้องๆ ทั้งน้องบอสและน้องไนท์ที่ทำตามแท็กติกของโค้ชมาริโออย่างละเอียดนั่นเองล่ะครับ
และผู้ที่ทำประตูให้กับ Muangthong United ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบแปด ศรายุทธ อยู่สืบเชื้อ
ก่อนอื่นยินดีด้วยกับการได้ออกสตาร์ทชุดใหญ่กับเมืองทองอย่างเป็นทางการ เอาเอาเอาตอนแรกที่รู้ว่าจะได้เล่นกลุ่มแรกแล้วก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง
ครับก็ ตื่นเต้นครับก็ตื่นเต้นก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นชุดแรก
ใช่
ก็คิดว่าแบบว่าสักประมาณสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ถือว่าเป็นเด็กอะคาเดมี่เมืองทองที่อยู่ตรงนี้มานานอยู่เห็นอย่างนี้มาแต่เนี่ยเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ที่ได้เล่นชุดใหญ่
ครั้งแรก
แล้วพอลงไปโค้ชให้เล่นตำแหน่งไหนฮะ
เล่นปีกขวาครับ
อือฮึ
ก็ก็ถนัดอยู่ครับ
ครับ แล้วจังหวะที่บอสไป pressing มาแล้วตอนนั้นคิดยังไง ต้องยิงอ่ะ ยิงให้ตรงกรอบไปก่อน
เน้นเน้นตรงกรอบไว้ก่อนครับไม่ไม่เน้นไม่เน้นสวยครับเน้นตรงกรอบไว้ก่อน
อ่าฮะถ้าเกิดไม่เข้าขึ้นมา
น้องด่าแน่ครับจังหวะน้องมาไกลๆด้วย
ครับ ก็ถือว่ากลุ่มแรกเล่นค่อนข้างดีนะ เชฟค่อนข้างดี พอใจฟอร์มตัวเองไหม
ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ก็มีจังหวะที่ต้องปรับเป็นบางจังหวะครับบางจังหวะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าแล้วเข้าใจระบบของโค้ชโอเพิ่มมากขึ้นไหมครับไนท์
เข้าใจมากขึ้นครับตั้งแต่กลับมาซ้อมประมาณเดือนหนึ่งก็โอเคแล้ว
อ่าฮะ
เริ่มเริ่มเข้าใจ เริ่มเข้าใจจังหวะ
อืมครับ หลังจากที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเยอะมากหลายที่มากคราวนี้น่าจะได้อยู่ที่นี่แหละ น่าจะได้อยู่กับชุดใหญ่แหละ ตั้งความหวังยังไง
ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
อ่าฮะ
ในการฝึกซ้อมจะพยายามเต็มที่ครับ
ครับ แล้วพอยิงเข้ามีรุ่นพี่อำไหม
มีมีน้องครับ น้องมันกวนตีนผมอยู่ครับไอไอไอนีโอครับนีโอมันกวนตีน
อ๋อไอ้นี่มันตัวแสบอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค
ใช่มันกวนตีน
ฝากอะไรถึงกองเชียร์เมืองทองครับ
ครับ ก็เอ่อถ้าเปิดฤดูกาลเนี่ยครับ อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ ครับ
แค่นี้
ครับแค่นี้ครับ ไม่ไม่กล้าออกเยอะ
ประมูลเสื้อให้ไนท์ด้วยนะครับ ก็คือน้องกลัวว่าถ้าเกิดประมูลแล้วมันได้แค่ห้าร้อยอะไรเงี้ยขายขี้หน้าเขา
สองร้อยพอแล้วสองร้อยพอแล้วเสื้อผมอะ
ขายขี้ ช่วยประมูลเยอะๆหน่อย
สองสองร้อยพอแล้ว เสื้อโนเนมครับขอบคุณครับ
โอเค ครับ